บางจากไฮพรีเมียม พลังสะอาด แรง ปกป้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในจังหวะเดียวกัน เฉพาะที่บางจาก
ในสนามดริฟต์เครื่องยนต์ถูกรีดสมรรถนะจนเกินขีดจำกัด จึงต้องการการปกป้องขั้นสุด คริสตี้มั่นใจ Furio น้ำมันหล่อลื่นคุณภาพสูงที่มี Respoplex ช่วยสร้างเกราะแกร่ง ปกป้องเครื่องยนต์แม้ทำงานหนัก ลดการสึกหรอ ยืดอายุการใช้งาน Furio ช่วยปกป้องขีดสุดไปได้สุดทุกการขับขี่
เลิกเหล้าเถอะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก สสส
เอาอีกขวด
ใครปรารถนาดีก็ไม่เคยฟัง งั้นฟังตัวเองแล้วกัน
เหล้าทำให้สุขภาพพัง งานพัง ครอบครัวพัง
สสสยังเตือนคุณไม่ได้ดีเท่าตัวคุณเอง
ใหม่ Nivea Luminous Skin Glow Serum ด้วย Thiamidol สาร brightening ประสิทธิภาพดีที่สุดจาก Nivea ช่วยลดเลือนจุดดำฝังลึก ช่วยกระชับรูขุมขน ช่วยเติมความชุ่มชื้น รู้สึกผิวดู glow ใสขึ้น สามมิติ Nivea is for skin.
บางจากไฮดีเซลเอสแรงประหยัดทุกถังมีตังเหลือ